ไปกินตามอีโมจิน้องคนนี้กันทุกคน โห คอนเทนต์นี้ไม่ทำมาหลายสิบปี และดูนางตื่นเต้นที่จะทำมาก ก่อนอื่นก็ต้องหาวัตถุดิบก่อนทุกคน เจอแล้วอย่างแรกทุกคน สิ่งที่ต้องตามหาคือช็อกโกแลต นม แตงโม แล้วก็โดนัทนะดูมันมันเจอสิ่งที่สองแล้วทุกคน อะไรน่ะ นมหรอเลือกไม่ถูกจะเอาอันไหนดี เอาอันนี้ละกัน ตอนนี้ก็ได้มาแล้วสองอย่าง ต่อไปก็หาอย่างที่สามกัน เจอแล้วอย่างที่สามโดนัททุกคน เป็นโดนัทช็อกโกแลตตามรูปเลย แต่ไหนๆก็ซื้อแล้วขอหน่อยเหอะ ขอเยอะๆเลยละกัน เย่ได้มาแล้วสามอย่าง ต่อไปก็หาแตงโม กว่าจะเจอแตงโมดูสีของเต็มมือไปละ ไม่เป็นไรเพื่อ เอฟ ซี เราทำได้ ต่อไปพี่จะโชว์ skill สับแตงโมนะคะ ว้าว ปัญญาอ่อนว่ะทุกคนได้แล้วแล้วก็หาทุกอย่างจนครบ มาเริ่มกินเลยละกัน เริ่มจากแตงโมเลยทุกคน ก็คือเลือกเองมากับมือบอกแม่ค้าว่าขอเม็ดน้อยๆ แต่ประเด็นก็คือยังมีเม็ดอยู่ หวานฉ่ำมาก ประเด็นคือเผลอเกินเม็ดลงไปอะทุกคน มีคนบอกว่าถ้ากินเม็ดลงไปเม็ดจะไปโตในท้อง จริงไหมอะทุกคน อีนี่ก็ไม่รู้จริงไหมทำใจก่อนแล้วกัน ขอพักแล้วไปกินอันที่สองต่อเลยแล้วกันเนาะ เฮ้เฮ้นมตามะลิ ติแม่เป็นใหญ่ไข่ภาพโตไหนใครเคยได้ยินเพลงนี้บ้าง จบแล้วกุลสตรีไทย แต่ไปจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชิ้นต่อไปก็ช็อกโกแลต ขอกินนิดนึงละกัน เพราะว่ามันอ้วนเนาะทุกคน เราหักแบ่งไว้แล้วนะสามอัน ใครอยากกินมาเอาที่บ้านเลย พวกแกแล้วใครเป็นบ้างที่แบบกินช็อกโกแลตแล้วมันติดฟันแบบนี้บ้างอะดูสิ ดูทรงแล้วอีนี่ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอน ดูแต่ละอย่างที่มันทำ ต่อไปก็ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน โดนัทช็อกโกแลต จะบอกว่าอิ่มมากกินไม่ไหวแล้วทุกคน ก็เพราะดิฉันไม่สามารถรองรับอาหารเหล่านี้ได้อีกต่อไป จึงขออนุญาตวางก่อนนะ ขณะนี้ก็เพราะคุณกำลังขับย่อย หมดสภาพ ใครที่อยากให้พี่กินอะไรคอมเมนต์มานะ แต่ขอร้องว่าอย่าเยอะนะจ๊ะ เพราะกระเพาะดิฉันไม่สามารถรองรับจ้า